เปอร์เซ็นต์เพราะว่าเราเพิ่งเจอกันครั้งแรก และฉันคงไม่ได้มีเนื้อคู่ รูปร่างหน้าผะอืดผะอมอย่างนี้หรอก เอาแบบนี้แล้วกัน
เธอไม่ต้องพะอืดพะอม ถ้าเธอบอกฉัน ฉันจะพะอืดพะอมเธอเอง
ทุเรศ
พะอืดพะอมแบบว่าเป็นคนอุ้มท้องไง
พูดให้หมดสิ
แล้วก็เวลาจะนี่ไปก็อาเจียนออกมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เหมือนเธอจะรำคาญยังไงชะปน
ไม่ต้องอธิบายก็ได้เอาเป็นว่า
โอ้โหคนชอบอะอยากให้คนเข้าใจ ได้ไงอะ
เอาเป็นว่าฉันเข้าใจก็พอ
ถ้าเธอไม่เข้าใจก็ไม่เข้าใจหรอก
ไม่เป็นไรคนอื่นไม่เข้าใจ แค่เราเข้าใจคนเดียวก็พอแล้ว
โอเค
เอางี้แล้วกันนะ
เอาไงล่ะ
ถ้าเธออยากแต่งงานกับฉัน
อือหือ
เธอต้องทำงานที่ฉันอยากรู้
ทำอะไร
จะเดินทั่วทำไมเนี่ย
อ้าวลิเกมีขาก็ต้องเดินดิมันนั่งอยู่เฉยๆฉันไม่ใช่ทหารนี่
ก็นั่งบ้างยืนบ้างก็ได้ ไม่ต้องเดินตลอดเวลา
ไม่ได้หรอกเดี๋ยวหลับ
เห็นหลับไปแล้วนี่
หลับไปแล้วมันพอปะล่ะชั่วโมงอะ
หัวหน้า
ฮะ
ผมว่าเรียกหมอเถอะครับ
ทำไม
ทำไมใครป่วย
เริ่มซึมแล้ว
กูคุยอยู่กับยมทูต
คุยทำไมกับโยมมาพูด
ทำไมล่ะจะให้มารับดวงวิญญาณพี่เหรอ
ไม่ใช่คุยกับเวลีกูด
เอาไปเลย
เอาเป็นว่าถ้าใครเรียกอะอย่าขานรับก็แล้วกันพี่ชอน
จ้ะจ้ะฉันจะเชื่อหัวหน้า
ชอน
ฮะ
ตายง่ายนะเนี่ย ตายง่าย
นี่เอางี้เธอไปหาพานทองให้ฉันที่เขาสามร้อยยอด ถ้าเธอหาพานทองที่เขาสามร้อยยอดมาได้ ฉันสอนสิงห์จะยอมแต่งงานกับเธอ
ฉันว่าแต่งงานเถอะ ฉันทำได้แน่ เพราะฉันเคยเห็นอีพานนั้นนะ
เนี่ยเธอไม่ต้องมาทำเป็นยิ้มดีใจทำเป็นรู้เยอะหรอก
เพราะว่าฉันเคยเห็นไงอีพานนั้นนะที่เธอหา
เธอรู้จักเหรอเขาสามร้อยยอดอ่ะ
ใช่พยารู้จักกันสนิทกันมาก
ไปสนิทกับใครเขา
เรียนด้วยกันมาเขาสามร้อยยอดเลย
มึงเป็นเพื่อนกับเขาเลยเหรอเนี่ย
สนิทกัน เออ
สนิทกับอันเนี้ยเขาสามร้อยยอดเนี่ยไอ
จะป่าเจ้าเขา
เออเจ้าป่าเจ้าผาเนี่ยแหละ
เจ้าขาว
เจ้าเขา
ถ้าอย่างนั้นรีบไปสามวันเท่านั้นนะ ถ้าเธอหามาได้ฉันจะแต่งงานด้วย แต่ถ้าเธอหามาไม่ได้ ไม่มีสิทธิ์แต่งงานกับฉัน
อืมสายตาเธอบ่งบอก
เห็นใจกันอย่าหลอก
อะไรต่อนะ อยากเล่นเหมือนกันแหละแต่นึกไม่ออกเห็นใจกันอย่ารอ
จะรักใคร
ใครไม่ต้องห่วงอย่า
โอ้ย
อยากไป ลุง
ถึงต้อง
ลุงไม่ได้ลุงได้แต่ไวยพจน์
นี่ก่อนที่ฉันจะไปทำทำที่เธอบอกน่ะ
ไปหาพานทอง
นั่นแหละ เธอต้องทำสัญญากับฉันก่อน
เฮ้ย
สัญญาอะไรนี่เธอฟังชนะดำรงฉันเป็นเจ้าคำพูดฉันน่ะ
มันเป็นสัญญา เฮ้ยเฮ้ย
ศักดิ์สิทธิ์และก็เชื่อถือได้ฉันเป็นกษัตริย์ตัดแล้วไม่คืนคำพูดคำไหนคำนั้นฉันไม่มีการโกหกเธอหรอกไปไม่ต้องทำหรอกสัญญา
ถ้าเกิดเธอไม่ทำฉันไม่ไป
ขอเดชะฝ่าบาทจะเป็นครั้งนี้เราไม่ทำให้ก็ไม่ยอมไปถ้าเกิดว่าไม่ไม่ไปรัญญาต้องกลายเป็นมาขาวตลอดชีวิตเพราะฉะนั้นเราก็แข่งเขียนสัญญาก่อนลองใช้ตัวเองมันไปตามหา ขอเดชะฝ่าบาทแม่คนนั้นขำจะตายเลย
ทำใช้ได้
พยายามแม่ฝ่าบาทไปเขียนสัญญาก่อนเพราะว่าผมได้บัตรทองมาไม่รู้ลารัญญาหลังจากนั้นเราก็เขียนสัญญาไปทิ้งไงฝ่าบาท
ไหนว่ามาอีกเที่ยวสิ
โอยจำไม่ได้แล้ว มองทำไมแล้วเตะปีกเข้าปาก
อ่า แล้วอ่ะเขียนก็เขียน แล้วต้องทำยังไงล่ะสัญญา
ไม่ต้องเขียนสัญญาเนี่ยท่านพญานาคราชได้ร่างเอาไว้แล้ว เองท่านน่ะรู้อนาคต
ร่างข้อความไว้แล้วด้วย
ถูกต้อง
โอ้โห นี่เก่งขนาดนั้นเลยเหรอ
อ้าวท่านพญานาคราชรู้ล่วงหน้านะ รู้เนี่ย
อ่า ถ้าอย่างนั้นก็แล้วต้องทำยังไงล่ะ
ต้องใช้เลือดที่ปลายดัชนี
ปลาย
ปลายดัชนี
ดัชนี
อือหือ
ไปไปจับชะนีมา
แน่ นิ้วอ่ะ
นิ้วใคร
นิ้วทุกคนที่อยู่
แล้วจะมาเอาเลือดอะไรของเราเล่าไม่เอา
เจาะเหมือนเจาะลวดเกิดสุขภาพ เออเข้า
ไม่เอาไม่เคยเลือดตกยางออก
มาแล้ว
เกี่ยวหมอเหมือนหมอตรวจสุขภาพ
มึงจับ
เอ้ย ไม่เอา มันเก็บไอ้สาราบอกว่าเอ้ย ไม่เอาไม่เอา
เป็นไงฝ่าบาท
เฮ้ยเฮ้ย ดูสิเหรียญบรมครูสุดยอดทำไม
อืม
นี่ไม่มีเลือดเลยสักหยด
อืม
นะเบครับ
ไม่มีหรอก
ทำไม
อีนั่นเขาจอถม
อ่ะ
อ้าวงั้นมึงมาเป็นพยานก่อนเลยเร็วเข้าไปแปะเลย ไปไว
เฮ้ย
เออด้วย
เฮ้ยมึงไปทำทำไม
มันไม่มี
ต้องทำดิ
เฮ้ย มัน
นิดนึง
โอ๊ย
เร็ว
นิดเดียวนิดเดียว
เลือดไหลมาแล้วเนี่ย
อย่าไปดูด
อ่ะ
ดูดเลือดก็ไม่ออก
สัญญาอะไรก็ไม่รู้ต้องใช้เลือด
ๆเย่
ไป
มา
กูด้วยใช่ไหมเนี่ย
โอ้ยปีศาจ
เนี่ยตรงนี้แหละใช้ได้
อันนี้นี่โป้งเท้า
มึงมึงมาแทงนิ้วกูตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
เร็ว
ไม่ใช่อุบัติเหตุนะ
ๆนกปะ
เสียงเลือดไหล
เธอนั่นแหละมายื่นนิ้วมา
ข้าคุณน้อยนะ
อืม
พี่ชอนพี่ชอนเอ้
เออ
แม่จะตาย
ก็คืนเลยนะ
เร็วเอาเลือดที่คอแหละปาดไป
อะไรโอ้โห
ฉันก็อีกคนหนึ่ง
เออ
นี่ นี่คือใบสัญญา ถ้าเกิดท่านไม่ทำตามสัญญา บ้านเมืองของท่านจะต้องถูก ความวิบัติเข้าครอบงำน้ำจะท่วมฟ้าปลาจะกินได้
ไปเถอะไปเลยไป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 มึงพูดอะไรนักหนาเนี่ย
ไม่งั้นไม่ไปสักที.